สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่ในค่ำคืนวันศุกร์เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีบอลใหญ่ๆลงเล่นเท่าไหร่นะครับก็เลยมาจากบอลรองๆนะครับโดยคู่แรกไปที่เวลาตี 1ไปดูซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กกันไปดูซิลเคบอกครับทีมอันดับ4วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแรนเดอร์สทีมอันดับ9นะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นแรนเดอร์สเอาชนะ1-0ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับซิลเคบอกในชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดก็แพ้วีบอกมา2-1ครับส่วนทางแรนเดอร์สไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอ2แพ้3ครับเกมล่าสุดก็แพ้โคเปนเฮเกนมา4-2ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ซิลเคบอกคู่หน้าใช้เป็นทางอเล็กซานเดอร์ลินกับทางอันเดอร์สครินนะครับส่วนทางแรนเดอร์สจะมีทางฟิลิปบุนกาตรงกลางครับและหน้าเป้าจะเป็นทางสตีเฟนโอดี้ครับก็ต้องบอกว่าซิลเคบอก4เกมหลังชนะ2เกมรุกยิงได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้แย่นะสถิติในบ้านก็ไม่เลวเลยนะครับเล่นมา6เกมเนี่ยหลังสุดชนะซะ5แบบไม่มีแพ้เลยต้องมาเจอแรนเดอร์สที่สภาพดูไม่จืดเลยนะครับแพ้มา3เกมติดแล้วก็ไม่ชนะใครมา5เกมติดๆเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ผมมองว่า ซิลเคบอกถ้าเล่นได้ตามมาตรฐานมองว่าน่าจะผ่านได้ครับแรนเดอร์สภาพนี้มองว่าซิลเคบอกจะเปิดบ้านเอาชนะได้3-1ครับคู่ที่2เราไปที่เซกุนดาสเปนกันในเวลาตี 3นะครับไปดูเลกาเนสครับทีมจ่าฝูงวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเลบันเต้ค้างคาวน้อยนะครับทีมอันดับ6ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเลกาเนสเอาชนะ2-0ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเลกาเนสเยี่ยมมากเลยนะครับชนะ5เกมรวดครับเกมล่าสุดเอาชนะกาตาเกน่ามา3-0ครับส่วนทางเลบันเต้ ชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางมิรันเดสมา2-2ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้เลกาเนสตรงกลางจะมีทางหลุยส์เปเรียนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางดานิเอลราบาครับส่วนทางเลบันเต้ตรงกลางอีบันโรเมโรนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางดานิโกเมสครับก็ต้องบอกว่าเลกาเนสคุณภาพระดับจ่าฝูงถามวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับสถิติในบ้านในแข็งโป๊กเลย6เกมหลังชนะ5เสมอ1ไม่มีแพ้ครับต้องมาเจอเลบันเต้ที่ขาดความสม่ำเสมอนะครับก็จะเห็นจากผลการแข่งขันได้เลยว่าเดี๋ยวพร้อมแพ้พร้อมชนะทุกทีมเหมือนกันนะครับแล้วก็ฟอร์มผีเข้าผีออกแม้ว่าเกมเยือนจะไม่ได้แย่อะไรแต่ว่าวันนี้ต้องบอกพวกเขาเจองานหนักระดับจ่าฝูงนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเลกาเนสคุณภาพยังสูงกว่าครับผมมองว่าน่าจะไล่บทเอาชนะได้2-1ครับคู่สุดท้ายเราไปที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันในเวลาตี 3ตรงนะครับไปดูแบล็คเบิร์นโรเวอร์สครับทีมอันดับ10วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเปรสตันนอตเอ็นทีมอันดับ6ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน1-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับแบล็คเบิร์นชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะนอริชมา3-1ครับส่วนทางเปรสตันชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะโคเวนทรีมา3-2ครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับแบล็คเบิร์นนี้เกมรุกนะฮะจะมีทางไทริสโดแลนเป็นกองหน้าตัวความหวังนะครับส่วนทางเปรสตันนะครับจะมีทางดูแอนโฮมส์ตรงกลางและหน้าเป้าจะเป็นทางมิลูตินออสมายิชครับก็ต้องบอกว่าแบล็คเบิร์นกำลังร้อนแรงนะฮะชนะ4จาก5เกมหลังในลีกนะครับแล้วก็ยิ่งในบ้านยิ่งได้เล่นในบ้านยิ่งหายห่วงเลยนะครับ10ตัวเกมที่แล้วยังบุกไปชนะนอริชได้ถึงบ้านนะครับเกมรุกค่อนข้างดีครับส่วนทางเปรสตัน ชนะเกมล่าสุดมาก็จริงแต่ว่าภาพรวมคือชนะเกมแรกในรอบ 8 เกมนะครับเกมรับก็ดูไม่ค่อยจะแข็งแกร่งแข็งแรงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้แบล็กเบิร์นถ้าเล่นได้ตามมาตรฐานเหมือนกันครับคล้ายๆเลกาเนสผมมองว่าพวกเขาน่าจะเฉือนเอาชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ได้2-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กครับซีเคบอกครับจะเปิดบ้านเอาชนะแรนเดอร์3-1ครับคู่ที่2ที่เซกุนด้าสเปนครับเลกาเนสครับจะเปิดบ้านเอาชนะเลบานเต้2-1และคู่สุดท้ายครับที่ลีกแชมเปี้ยนชิพในอังกฤษครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สครับจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ได้2-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ